สถานการณ์หมอกควัน PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดนครพนมกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง โดยวันนี้พุ่งไปที่ 140 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หลังจากลดลงได้เพียง 1 วัน วันที่ 11 มีนาคม ตัวเลขคุณภาพทางอากาศจังหวัดนครพนมพบว่าเริ่มตั้งแต่เวลา 1 นาฬิกาในวันนี้ ค่าฝุ่น PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้นเป็น 140 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มากกว่าเมื่อวาน ซึ่งวัดได้ 95 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนค่าดัชนีคุณภาพอากาศวัดได้ 250 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สำหรับบรรยากาศโดยทั่วไปของบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง พื้นที่เขตเทศบาลเมืองนครพนม มีนักท่องเที่ยวและประชาชนบางตา เนื่องจากหมอกควันค่อนข้างหนา ทำให้บดบังทัศนียภาพที่สวยงามของประเทศเพื่อนบ้าน จากการสอบถามนายบัณฑิตแสงวิจิตรอายุ 82 ปี ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ปกติจะมาเดินชมวิวสองฝั่งแม่น้ำโขง และออกกำลังกายบริเวณริมแม่น้ำโขงทุกวัน แต่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้รับผลกระทบจากหมอกควันจนหายใจไม่ค่อยสะดวก จึงได้งดออกกำลังกายไป ด้านสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดนครพนม ได้ทำการฉีดพ่นเพื่อดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีค่าเกินมาตรฐาน ด้วยรถพ่นไอน้ำ LUF 60 ตามจุดต่างๆในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจ และเป็นสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวที่สำคัญ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ TOP News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย